ใช่
อ้าวแล้วทำไงอ่ะ
พี่เอกก็เป็น
มาแล้ว
อ้าวไฟเสีย บอกแล้วว่าอย่าเปิด
มันพี่เอกเลยอ่ะพี่เอกก็เป็น
เอาขาขึ้นแป๊บ
ไฟเสีย
พี่ก็กลัว
ไปยังอ่ะ ไปยังไปยังเฮ้ยเฮ้ย ฟอกกี้ มา
โอเคแล้วเดี๋ยวเราตัดต่ออะไรอยู่
ใช่เที่ยงคืนวันที่1มาอีกทีหนึ่งคราวนี้ไม่กดผิดแล้ว
ใช่
ตุ๊บไม่มีอะไรตุ๊บ
ตุ๊กกู
รับโทรศัพท์ยังไง
ปิดไฟ ไม่รับไม่
ไหนโทรศัพท์พ่อ
ไหน
เราปิดไฟสิเดี๋ยวพลังงานเบิด โอเคอยู่ครบ
อยู่ครบ
ฟอกกี้มานะเนี่ย เฮ้ยมันเสื้อยายฟอกกี้อ่ะ
ฟ็อกซี่
ไม่มีอะไร
มีกล้องพังของกล้องหนึ่งด้วย
เรา
เวลาปิดไฟเลยสิ
อันนี้เปิดไฟ
มันไม่ปิดไฟอ่ะ
ยังไม่ปิดไฟ
มันเปลือง
ปิดก็ได้
โอเค
ปิดแล้ว
เขาระวังพยางค์หมด
ลองดูสิ
ถ้าลืมไปไหมพ
โอเคอยู่ครบ
อยู่ครบ
พี่หมีพี่ต่ายพี่เป็ดอยู่ครบนะครับผม
ครบนะครับ
แล้วพี่ฟ็อกซี่นะครับพี่จิ้งจอก
ดูดน้ำก่อนไอ้ดูดน้ำเร็ว
โค
โคก
พี่ต่ายก็มีใช่ไหม พี่
ฟ็อกซี่อ่ะพี่ฟ็อกซี่อ่ะ
ฟ็อกซี่ไม่มีในนี้
อ้าวเกมนี้ไม่มี
ไม่มีอะไรนี่
ปกติ
ก็ยังปกติหมด
ไม่เห็นจะมี
นอนได้
ถ้าพี่ลองเปิดไฟสิ
ไม่มีอะไรปิด
อีกข้างไง
ไม่มี
ไม่มีอะไร
ดูกล้องวงจรปิดใหม่สิ ตรงห้องนี้
ก็ยังอยู่
เอ๊ะมัน
ก็ยังอยู่ปกตินี่ตีหนึ่งแล้ว
พี่ตาย
แล้วเราจะรอดไหมนี่
พี่ตาย
รอดอยู่แล้ว
พี่ตายพี่เป็ดพี่หมี
โอเค
อยู่ครบ
อยู่ครบ
ทำไมมันไม่
พี่เค้กด้วยพี่เค้กพี่เค้ก
เฮ้ยดูไม่ได้ดูไม่ได้อ้าวดูไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูอะไรไม่ได้เลย อ้าวพี่เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรมา
พี่ตายพี่ตาย
เฮ้ยพี่ตายมาแล้วเหรอ
ยัง
ขอดูทีนึงขอดูทีนึง
พี่หมีอยู่พี่หมีอยู่ พี่เป็ดพี่เป็ดพี่เป็ด
พี่เป็ดอยู่ไหนเป็ดอยู่ไหนตายอยู่นี่เป็ดอยู่ไหน
เป็ด เป็ดอยู่ตรงนี้หรือเปล่า ลองดูตรงนี้
ไม่มีไม่มี ไม่มีหายไปได้ไง
พี่เป็ด
แล้วเอาแล้วตีสอง
พี่เป็ด พี่เป็ดทำไมแอบเนียนจังเลยไม่ได้เล่นซ่อนแอบกันนะเนี่ย
ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว ไม่อยู่ ไม่อยู่อ่ะ ปิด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 
ปิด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 ก่อน
เดี๋ยวปิด
ปิดพี่ตาย
พี่
ก่อน
พี่ตายพี่
ตาย
ตายมาแล้ว
ตายพี่
อาจารย์
พี่เป็ดน่ะ
ตาย พี่ตายพี่ตายพี่ตายพี่เป็ด
พี่เป็ด
หนู
เป็ดอยู่ไหน
พี่เป็ด
กลัว
มองแล้วด้วยพี่หมีมองแล้วด้วยเอ้ยมาแน่มาแน่
ไปแล้ว
เอ้ยยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
เปลืองแบตนะคะพี่ตาย
เปลืองแบต
นะคะไม่ยังเปิดสิ
อย่าเพิ่งมาเล่นตอนนี้สิพี่ตายค่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวโดนนี่เฮ้ย เป็ดอยู่นี่เหรอ
ตายตายตาย
ถ้าตายก็อยู่ข้างๆเราไง ไปแล้ว
ตายตายอยู่ฝั่งนี้
ไปแล้ว ไปแล้วไม่มี
อ้าวคราวนี้ตายจะมาฝั่งนี้
เฮ้ย เห็นอะไรแป๊บๆไม่มี
ดูพี่หมีสิ
ไม่มี นี่
พี่ตายพี่ตาย
พี่ตายเหรอพี่หมียังอยู่นี่พี่เป็ดอยู่นี่พี่เป็ดอยู่นี่
พี่เป็ด แต่ละคน
ห้องนี้ดูไม่ได้อ่ะ
คือมาแบบ
ห้องนี้ดูไม่ได้นี่เป็ด
ห้องอะไร
สองฝั่งเลยครับ
กำลังมา
ห้องอะไรอ่ะ
ยังอยู่
ตรงนี้ตรงนี้
ห้ องที่
อันนี้ยังอยู่โอ
โอเคที่
พ่อ
เค
เดิมครับ
คะห
ครับครั้บ
องที่ใหญ่อะดูไม่ได้
ห้องขวาเนี่ยห้องตรงนี้ดูไม่ได้
ห้องหก ห้องหก
ตี 3แล้ว
ห้องหกดูไม่ได้
ไหนขอยังบ้าง
เย็นใจเย็น
ระวังนะเนี่ยห้องเนี้ยดูไม่ได้
ดู ดูไม่ได้
สองห้องนี้
ดูห้องนี้
เฮ้ยเดี๋ยวเราไป
ดูห้องนี้ดู
ตรงนี้ตรงนี้
ไม่มีไม่มีข้างล่างข้างล่างไอ้ดูข้างล่าง
ข้างล่าง
มาแล้ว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 
พี่เป็ดพี่เป็ด
ใกล้ๆแล้วใกล้ๆแล้ว
พี่เป็ดหายอ่ะ
เป็ดหายแต่ว่ากระต่ายมาใกล้ๆแล้ว หมียังอยู่
มันอยู่ฝั่งไหนอะพี่ตายอะ
พี่ตายฝั่งนู้น
ตายอยู่ฝั่งนู้น
พี่เป็ดอ๋อนี่เป็ด
นี่เป็ดอยู่นี่กระต่ายอยู่ใกล้แล้วเอ้ยหาย นั่นไงนั่นไง
กระต่ายโดนไปแล้วผมจะ
กระต่ายชอบมากระต่ายชอบมา
กระต่ายเบืองเบ็ดครับกระต่าย
ยังไม่เคยเห็นเป็ดเลยนะเนี่ย
กระต่าย
พี่
เป็ดยังไม่
นาย
ตาย
มา
ยังเปิดฝั่งนี้สิ
เปิดทำไมอ่ะนี่
ปิดเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปิดไม่ได้อ้าว เฮ้ย อ้าว
นิ่งนิ่ง
อ้าว
นิ่ง
แล้วเปิดไฟสิ
เปิดไม่ได้
เหมือนพี่เอกเลยอะพี่เอกก็เป็น
พี่เอกเหรอ อ้าว
ใช่
อ้าวแล้วทำไงอ่ะ
อ้าว
พี่เอกก็เป็น
หายแล้ว
อ้าวไฟเสีย บอกแล้วว่าอย่าเปิด ทำไงอ่ะ
เหมือนพี่เอกเลยอะพี่เอกก็เป็น
เอาขาขึ้นแป๊บ
ไฟเสีย
ไอ้ก็กลัว
ไปยังอ่ะ ไปยังไปยังเฮ้ยเฮ้ย ฟอกกี้ นั่นไงบอกแล้วว่าอย่าเปิด
โอ้
อย่าเปิดอะไรพ่อ
วันที่สอง
ให้เปิดอะไร
เปิดประตูไงเมื่อกี้
อ้าว
ให้เปิด
พี่หม
ไอ้แหละบอกให้เปิด
ี
พี่หมีจบเกม game over
โอ้
วันที่สอง
เธอต้องมาเร็วเลยไหม
เราเริ่มใหม่วันที่สอง
เริ่มตั้งแต่วันที่1เหรอ
เริ่มวันที่สอง เอาใหม่
โอ้โหเมื่อกี้ฟอกกี้มาด้วยอ่ะ
ฟ็อกกี้กำลังจะออกมา
ฟอกกี้คือแบบวิ่งเร็วมากเลยนะ
แต่ว่า ฟ็อกกี้วิ่งเร็ว
1 วิ 1 วิตาย
ค่อยๆดูดน้ำก่อนใจเย็นดูดน้ำ
ลองดูกล้องวงจรปิดก่อน
เค้กก่อน
กินเค้กกินเค้ก
กล้องวงจรปิด
เค้ก
ใจเย็น
โอ้
เฮ้ย
ยกลัวยุบกลัวยุบ
ไอ กลัวลูกฟ็อกซี่ยังไม่มา
ฟ็อกซี่ฟ็อกซี่ ฟ็อกซี่ไม่มาหรอ
เมื่อกี้อ่ะเราเปิดประตูแล้ว
อ๋อรู้แล้ว
พี่
ไฟมันเสีย
เป็ดกับพี่ต่ายต้องมาสองห้องเนอะ
ใช่
อ๋อครับ
ครับ
ยังไม่มา
พี่หมียังไม่ออกมาเลย
อ๋อครับ
ตอนนี้รู้สึกกลัว
ครับ
เดี๋ยวไปห้องที่มันมีหน้าต่างอันนั้นสิ
จนฉี่จะล่าแล้ว
เฮ้ยไฟดับ
ที่ว่า มันมีผ้า
ตอนนี้กลัวจนฉี่จะล่าแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย ที่เสียงวิ่งป่ะ
เสียงวิ่งของฟ็อกกี้หรือเปล่า
นั่นไง นี่ไงพี่ตาย
พี่ต่า ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่ตั้ง
พี่เป็ด
ฟ็อกกี้ฟ็อกกี้
ไกล
พ่อ
ฟ็อกซี่ฟ็อกซี่
ค่ะ
ครับ
คือฟ็อกซี่
แล้วก่อน
ฟ็อกซี่
พ่อครับ
นี่
ไม่มีครับ
โอเค
แล้วก่อนถ้าก่อนเป็ดหายอ่ะเพราะอายุแล้วฟอกกี้มันต้องอยู่ในผ้าตรงนี้แน่
พูดเลย
ใช่ไง
ใช่ อาจจะอยู่นี่ยังอยู่นี่เพิ่งตีหนึ่งเองใจเย็นๆครับ
พ่อครับ ถ้าเป็ดหายอ่ะแล้วก็ดูตรงนี้ก่อนว่าไม่มีกระตรงหู
ฝั่งนี้
ไม่มีตรงหูยาวเนี่ยเหรอ
ยาว ใช่ อันนี้ก็ตายเป็ด พ
พี่ตา
ี่เป็ดยังอยู่ไหมพี่เป็ด
พี่เป็ดอยู่ไหมยังอยู่พอ่ก่อนพอก่อนเดี๋ยวแบตหมด
อยู ฟ็อกซี่อ่ะพี่ฟ็อกซี่ได้ยินเสียงปึก
ฟ็อกซี่อยู่นี่ฟ็อกซี่ยังไม่ไปไหนฟ็อกซี่น่าจะมาดึกๆเฮ้ยไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วไปไหน
เฮ้ยพี่เป็ด
ไม่อยู่
มาจับตัวไอทำไม
เดี๋ยวพ่อจับตัวไอ้แม่มองแล้วด้วยพี่หมีมองแล้วแล้วไปไหนอ่ะปิดไว้ก่อนไหมปิดไว้ก่อนไหม
เพราะเดี๋ยวแบตมันหมด54นะ
ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน เดี๋ยวเราหาให้เจอก่อน
เปิดดีกว่า
เราหาให้เจอก่อน
โอ้สิเดี๋ยวแบตจะหมดเพราะดูแบตส
เปิดแล้ว แบตเหิลือ 50% แต่เราหากระต่ายไม่เจอช่วยกันหากระต่ายหน่อย
51
นี่
นี่อยู่นี่
อันนี้เป็ดเอ้ยใช่ไหม
กระต่ายกระต่าย
กระต่าย
นี่เป็ดอยู่นี่
เป็ด พี่หมีอะพี่หมีมอง
พี่หมีมองอยู่แล้ว
ไม่ได้มองไม่ได้มอง
มองอยู่ เดี๋ยว พี่หมี
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
พี่ต่ายมาหรือเปล่า
กินเค้ก
อยู่นี่ชัดกว่าอีกอะ
นะกินเค้กก่อน
กินเค้กก่อน อำนำนำ
นี่ไอเค้กเค้กรสกาแฟ
กินน้ำกินน้ำกินน้ำหิวน้ำพ่อกินน้ำเอาหิว
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
กินกาแฟ
น้ำกินน้ำส
โอิเคอ่ะกินน้ำ
อำนำนำนำ
น้ำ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 
กินกาแฟหึงเลยอะ เนี่ย
อะไรสิ
อย่าไปดมดิเหม็น
น้ำน้ำน้ำ
เหม็น
ไออยากกิน
อยากกินใส่
ไม่
ต้องไป
ไอ
ได้กิน
ตัดออก
นี่ยังอยู่นี่
ไม่ได้กิน
ไอคิดใส่ไม่เอ้ยพี่เป็ดหายไปไหน
พี่เป็ดพี่เป็ดหายพี่เป็ดหาย
หายไปไหนหายหายหายแล้วสวยแล้วไปไหนอ่ะ
เปิดก่อน
เดี๋ยวหาให้เจอก่อน
ก็พัง ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
อ้าวอ้าวเอออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวแบตหมดเดี๋ยวแบตหมด
เพราะพี่เป็ดอยู่ฝั่งไหนอ่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้มาหรือยัง
ลองกด
นี่พี่ตายอยู่ตรงนี้
สอง ไม่มีอ่ะ
ไม่มีอ่ะ
พี่เป็ด
นี่อยู่นี่เอาแล้วทั้งซ้ายทั้งขวาเลย เราต้องประหยัดแบตไว้
เพราะตรงไหนมันอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวจะไม่ให้เดี๋ยวจะไม่ให้ข้าวกินให้แต่พี่หมีเนาะไอ้เนาะ
ซ้ายกับขวา อุ้ยตีสี่แล้วตีสี่แล้ว พี่เป็ดอยู่ตรงนี้
ตีสี่แล้ว
พี่เป็ดอยู่ตรงนี้ เฮ้ยยังอยู่นี่
เฮ้ยใครอ่ะ
นี่ไงนี่มาแล้ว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 พี่ต่ายอยู่นี่นะ
ใกล้มาก
พี่เป็ดใกล้มากแล้วเอาไงดีนะเอาไงดีเอาไงดีเนี่ยโอ้ยใกล้มากแล้วยังอยู่ฟ็อกซี่ยังไม่ออก พี่หมีอยู่
ฟ็อกซี่อะมานะฟ็อกซี่จะมาทางนี้หนูจำได้ที่พี่เอกเล่น
อะอ๋อแต่พี่เป็ดมาอยู่นี่แล้วนะ พี่เป็ดอยู่ห้องข้างๆแล้วเฮ้ยนั่นไงปิด
พยายามเปิดดูสิ
ไม่ได้เมื่อกี้เราเปิดแล้วเราตายเลย
เพราะมันติด
อ๋อดูแบบสิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรแบตอีกนั่นฟ็อกซี่จะออกแล้วฟ็อกซี่จะออกแล้ว
ฟ็อกซี่เอาขาขึ้น
โอ้พี่หมียังอยู่ไหมเนี่ยไอยังอยู่เอาแล้ว
แต่แล้ว
ลองเปิดจะได้
อ้าวมาใกล้แล้ว
เหนื่อย
อยู่
ปิดได้แล้วปิดได้
ไม่ได้ไม่ได้
ทีนี้ถ้าแพ้ไอไม่ช่วยนะ
ไม่ได้ไม่ได้เรา
ปิดแล้วมันจะมาเลย
ปิดแล้วมันมาเลย
เอ้ยเปิด
เดี๋ยวดูอยู่ไหมไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วเปิดได้ไม่อยู่แล้ว
แต่
เหลือ
กลัวพี่ฟ็อกซี่อ่ะฟ็อกซี่คือแบบวิ่ง1 วิเลยนะ
รอเร็วมากเลยเหรอ
ใช่
ยังอยู่อ้าวกระต่ายมานี่แล้วกระต่ายมานี่แล้ว
หนูเคยเห็นพี่เอ
เป็ดอยู่ไหนเป็ดอยู่นี่ไงนี่ไง
เออไอยังไม่ได้กรีดเลยพี่
ยังอยู่
ให้เราเปิดไฟสิ
เดี๋ยวดูก่อนดู
ฟ็อกซี่ฟ็อกซี่ฟ็อกซี่
ยังอยู่นี่มีอยู่นี่อ้าวกระต่ายไปไหนกระต่ายอยู่นี่ไปหมด
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ตีห้าตีห้าอีกนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ใกล้แล้ว
กระต่ายอยู่นี่เป็ดอยู่นี่หมีอยู่นี่
ฟ็อกซี่
ฟ็อกซี่ยังอยู่ที่เดิมแบตเหลือ 10%
ฟ็อกซี่อย่าวิ่งมานะขอเดินฟ็อกซี่
ขอย้อนอย่าวิ่งชนะนะเกมนี้ขอย้อนขอย้อน
ขอผ่านวันนี้ไปก่อนนะจะ6 โมงแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้วนะฟ็อกซี่นะฟ็อกซี่
อ้าวอ้าวอ้าวไฟดับกล้องวงจรปิดดับไปแล้ว
ฟ็อกซี่ยานะฟ็อกซี่ยาฟ็อกซี่ฟ็อกซี่ยา
ไม่ขอดู
กระต่ายอยู่นี่
ขอดูฟ็อกซี่
ใกล้จะจบ
ขอดูฟ็อกซี่
ยังอยู่
บอกแกฟ็อกซี่มันชอบอยู่ตรงนั้น
แบตเหลือ 7%
บอกแกฟ็อกซี่มันชอบอยู่ตรงนั้น
ถ้าเกิดฟ็อกซี่หายไปว่ามันวิ่งมาหาเรา
ใช่ แต่ว่ายังอยู่ยังอยู่เอาแล้วเอาแล้ว อยู่ไหนเป็ดอยู่ไหน เป็ดหายจะ6 โมงแล้วนะเฮ้ยแบตเหลือ 4%
เปิดไฟแป๊บเดียว
สาม
ได้ไหม
ไม่มี ไม่มี
เดี๋ยวแบตหมดจะเปิดทำไม
ก็มันจะดูไง
จะดูได้ยังไง
ไปเหลือสองแล้วอะ
2%
ไปโหลดดิ
อ่า
ผ่าน
ผ่าน
อีกอีกอีก
วันที่สาม
เย้ วันที่สาม
เฮ้ย
อุ้ย
เหม็นปากไอก่อน <laughs> ลวดเอามือลงเลยเอามือลงอ้าว
ไปเข้าห้องน้ำก่อน เดี๋ยวเรามานะครับ เดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำก่อน